สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง CHL Channel กันอีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น ryoma นะครับ เห็นเขาบอกว่ามัน buff นะ โดยจะ buff ท่าที่หนึ่งนะครับ สามารถเมื่อข้ามกำแพงแล้วสามารถสไลด์ได้สองทีนะครับ อ่า เป็นยังไงครับ และเมื่อเราใช้ skill ulti นะครับ สามารถลด cooldown ท่าสองแล้วก็ท่าหนึ่งได้ด้วยครับ จะโหดจริงหรือเปล่า เรามาดูกันในเกมดีกว่าครับ
Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed.
ตอนนี้เราอยู่กันในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก buff red ก่อนนะครับ แนะนำให้อัพเป็น skill สองนำก่อนนะครับผม เพราะ skill สองมี damage มากกว่า skill ที่หนึ่งนะครับ
Retreat!
พยายาม last creep ให้ได้นะครับ เพราะว่าการ last การ last creep เนี่ยจะทำให้เรามีเงินเยอะนะครับ และได้เงินไวที่สุดนะครับ
Keep an eye on
combo ของ ryoma ใน patch นี้เนี่ยนะครับ ผมจะแนะนำเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ครับ ถ้าใช้ท่าหนึ่งก่อนเนี่ยครับ สไลด์ให้ติดเอ่อให้ติดครั้งที่สองนะครับ เราถึงจะใช้ท่าที่สองแทง แล้วก็ใช้ท่าที่สามนะครับ ยืน ulti แล้วท่าที่สามเนี่ยมันจะลด cooldown ท่าที่สองกับท่าที่หนึ่งให้นะครับ ทำให้ใช้สามารถใช้ skill ได้ต่อเนื่อง แบบนี้ครับ เนี่ยครับ skill ที่สองลด cooldown แล้วครับ โอ้แต่อันนี้ต้องหนีครับ โอ้โหอันนี้แทงไม่โดนนะครับ มันเลยไม่ลด cooldown ให้
Enemy ultimate! Been defeated.
แทงดักครับ อย่าให้เขาได้บินนะ
Double kill!
จังหวะนี้เราควรถอยกลับไปฟาร์มต่อนะครับ
Defeated.
握る資格などない。
การเล่น ryoma คือเราแทบไม่ต้องจะกลับบ้านนะครับ เวลาเรามีเลือดที่น้อยนะครับ เพราะว่าตัวเราสามารถดูดเลือดได้นะครับ โดยใช้ท่าอันติ เดี๋ยวเราจะเอาฟอร์เรนนะครับ โจ๊กเกอร์เดินมาถอยก่อนนะครับ เราอาจจะทนเพื่อตายได้นะ จังหวะนี้ต้องถอยครับ เพื่อนเข้ามาสามตัวแล้วนะครับ รอเพื่อนเรามาเติมนะครับ ขอกำลังสนับสนุนหน่อยครับ เพื่อนเรากำลังมานะครับ ยื้อไว้ใหญ่ป้อมแตกนะ เรียบร้อยครับ แทงแล้วถอย แทงแล้วถอยครับ ต่อแล้วหนี ผมจะอ้อมไปจากทางด้านหลังนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า อ่ะ เพื่อนเก็บแล้วครับ สวยครับ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เขาไม่เห็นนะครับ รอให้เขาเข้ามาใกล้ๆ ท่าสองครับ อันติ ใช้ท่าหนึ่งไล่ครับ เห็นไหมครับ ได้สองที สวยครับ คอมโบก็จะประมาณนี้นะครับ เก็บท่าหนึ่งเอาไว้ไล่นะครับ แล้วก็ใช้ท่าอันติ แล้วก็ท่าสองให้เป็นประโยชน์นะครับ จังหวะนี้เราน่าจะได้ซาต้านะครับ อืม โอ้โห เรียบร้อยครับ
Your team has destroyed a tower.
ฟอร์เรนด้านบนครับ เดี๋ยวแรดน่าจะมาเติมเรา เราน่าจะเข้าไปก่อนได้ ไปไหน เอาเลยเพื่อน โอ้โห แทงว่าว โอเคครับ สวยครับ แทงวืดอีกแล้ว โอ้ เจ็บครับ จังหวะนี้เราได้นะครับ ใช้ท่าหนึ่งครับ เรามีเลสด้วยนะครับ เรียบร้อย คือถ้า ryoma มีเลสนี่คือฝั่งตรงข้ามแทบจะไม่ได้เดินเลยนะครับ อ๋อ แล้วก็สิ่งที่ปรับอีกอย่างหนึ่งของ ryoma นะครับ ก็คือหลอดสีแดงๆครับ ใต้ เอช พี เลือดนะครับ จะแสดง passive ของ ryoma นะครับ ว่าสามารถใช้ได้ตอนไหน ข้างล่างดูเหมือนจะบวกกันนะครับ เหมือนเดิมครับ สไลด์ให้ได้สองที แล้วก็เก็บครับ เข้าจากทางด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ ไฟโอเจ็บครับ โอเค ถอยครับ จังหวะนี้เราไม่ไหวนะ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเราจะเข้าไปช่วยเพื่อนนะครับ <laughs> โชว์วืดครับ สไลด์ไม่ผ่านนะครับเมื่อกี้ ตอดเลือดครับ ต้องเน้นตอดเลือดนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่า late game นี้อาจจะชุดเดียวแตกได้นะครับ แต่ว่ากลางๆเกมก็ตอดเลือดกันไปก่อนนะ แล้วเวเลสจันติหรือเปล่า อืม ผมได้ก่อนครับ เวเลสน่าจะตาย ไม่นานรอด โดดเข้ามาขนาดนี้ ถอยครับ ดูเหมือนฟอร์เรนฝั่งเขาจะยังไม่ค่อยช่ำสักเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าเมื่อกี้ถอนมาก็ โลแรกด้วย ฝึกเรื่อยๆครับ เราจะเก็บให้ครบสามป้อมเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ไปครับ เพื่อนเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปช่วยเพื่อนต่อแล้วนะครับ เพื่อนมารวมกันละ ขาบอกเกมมิ่ง ขาบอกเกมมิ่ง ตายแล้วฮะ น่าจะจบได้นะครับ Triple Kill โอเคครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ ryoma patch ใหม่นะครับ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ